สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะวันนี้เราก็มาเรียนออนไลน์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้คุณครูก็จะพูดถึงในเรื่องของแผนที่ของฉันภาพถ่ายภูมิศาสตร์ที่น่ารู้นะครับนักเรียน จุดประสงค์ก็คืออธิบายความหมายและความสำคัญของแผนที่และภาพถ่าย 2 วิเคราะห์ข้อมูลทางภูมิศาสตร์ที่ปรากฏในแผนที่และภาพถ่าย 3 เห็นความสำคัญของการใช้แผนที่ และภาพถ่าย ในการบอกข้อมูลทางภูมิศาสตร์นั่นเองครับ ตรงนี้ที่นักเรียนเห็นนะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของแผนที่ประเทศไทยนั่นเองนะครับ จากที่เราได้เรียนกันมาบ้างแล้วในห้องเรียนนะครับนี่ก็เป็นแผนที่ของประเทศไทยนะครับจากที่นักเรียนเห็นก็จะบอกว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยตั้งอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยบ้างนะครับคำถามจากการเรียนรู้นะครับให้นักเรียนชวนคิดก็คือ แผนที่นี้คือแผนที่อะไรคุณครูก็บอกไปแล้วนะครับเมื่อกี้แผนที่ประเทศไทยนี้ให้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเราบ้างนะครับแล้วก็นักเรียนคิดว่าแผนที่คืออะไรนะครับทีนี้มาเรียนนะครับแผนที่นะครับก็คือ แผนที่หมายถึงเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่ จัดทำขึ้นเพื่อแสดงลักษณะที่ตั้งของสิ่งต่างๆนะครับ แผนที่เป็นสิ่งที่แสดงให้ทราบลักษณะภูมิศาสตร์และการกระจายของกิจกรรมต่างๆของมนุษย์นะครับ องค์ประกอบนะครับในแผนที่นะครับจะเห็นได้ว่าก็จะประกอบไปด้วยนะครับ อันแรกเลยก็คือชื่อของแผนที่นะครับอันที่2จะบอกทิศนะครับอันที่3มาตราส่วนแล้วก็4คำอธิบายนะครับลักษณ์สัญลักษณ์นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับประโยชน์ของแผนที่นะครับแผนที่ก็จะมีประโยชน์ช่วยให้ทราบว่าสถานที่ต่างๆตั้งอยู่ในบริเวณใดและมีตำแหน่งระยะ และทิศทางที่สัมพันธ์กันนะครับ ทีนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของแผนที่นะครับที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะครับก็จะเป็นแผนที่ต่างๆนะครับในพื้นที่หนึ่งว่าแผนที่นี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับคุณครูก็ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนลองดูใน คลิปนะครับว่าจะมีวัดศรีนะครับสันเพชรนะครับวัดมหาธาตุนะครับแล้วก็มีวัด พระมงคลบพิตรนะครับ แล้วก็จะมีพวกพิพิธภัณฑ์มีศาลมีโรงเรียนนะครับมีศูนย์ประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็จะบอกว่าเลขนะครับนักเรียนลองสังเกตเลขดูเลข1เลข2เลข3เลข4นะครับจนถึงเลขที่17นะครับมันจะบอก สัญลักษณ์ของตัวเลขเนี่ยมันจะบอกอะไรบ้างแก่เรานั่นเองนะครับอันนี้ก็จะบอกให้เราได้ทราบกันที่อยู่ในแผนที่ตรงนี้นะครับนักเรียนก็จะบอกให้เราทราบว่า อะไรบอกอะไรกับเราบ้างนะครับต่อมาคำถามชวนคิดนะครับ มาดูกันแผนที่นี้คือแผนที่แสดงเกี่ยวกับอะไรครับนักเรียน แล้วก็แผนที่ชุมชนนี้ให้ข้อมูลอะไรกับเราบ้างนะครับแล้วก็ข้อที่3สิ่งใดที่เป็นตัวกำหนดให้ทราบถึงสถานที่สำคัญต่างๆของชุมชน ให้นักเรียนบอกสถานที่สำคัญในชุมชนของตนเองมาคนละ1สถานที่นะครับ ทีนี้มาดูนะครับภาพถ่ายทางอากาศนะครับอันนี้เป็นภาพถ่ายมุมสูงภาพถ่ายทางอากาศได้เห็นลักษณะของแผนที่ชุมชนอันนี้ต้องเป็นชุมชนเมืองแน่นอนนะครับเพราะจะเห็นว่าเราจะเห็นว่ามีอะไรลูกมี ถนนมีบ้านเรือนตึกแถวต่างๆมากมายนั่นเองนะครับ ทีนี้คำถามนะครับคำถามที่จะใช้ในการเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับ มาดูคำถามนะครับ เรียนรู้ให้นักเรียนชวนคิดนะครับ จากแผนภาพเมื่อกี้นะครับที่นักเรียนเห็นนะครับแผนภาพทางอากาศนะครับให้ข้อมูลอะไรกับเรานะครับนักเรียนคิดว่าภาพถ่ายทางอากาศคืออะไรนะครับ มาดูนะครับภาพถ่ายทางอากาศนะครับภาพถ่ายทางอากาศหมายถึง ภาพของภูมิประเทศที่ได้จากการถ่ายรูปทางอากาศนั่นเองครับ ประโยชน์ของภาพถ่ายทางอากาศนะครับก็คือการสำรวจและการทำภูมิประเทศนะครับการใช้ในการกิจการทหารและก็ความมั่นคงของประเทศนะครับการสำรวจและการติดตามการเปลี่ยนแปลงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 4 การสำรวจและการติดตามการเปลี่ยนแปลงพื้นที่การใช้ที่ดิน 5 การวางผังเมืองและการสำรวจแหล่งโบราณคดี และก็ 6 การสำรวจและการติดตามด้านยุทธศาสตร์และความมั่นคงของชาตินั่นเองนะครับนักเรียน อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับ ภาพนะครับภาพอะไรลูกเป็นประโยชน์นะครับของการถ่ายภาพนั่นเองนะครับหรือภาพถ่ายทางอากาศว่าภาพถ่ายทางอากาศนั่นมีอะไรนะครับทีนี้มาดูกิจกรรมใบงานที่นักเรียนจะต้องทำในสมุดนะครับก็คือใบงานเรื่องแผนผังแผนที่และภาพถ่ายในชุมชนนะครับให้นักเรียนเนี่ยอธิบายเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ แผนผังคืออะไรก็ตอบมานะครับแล้วก็แผนที่คืออะไรตอบมานะครับภาพถ่ายทางอากาศมีความหมายว่าอย่างไรนะครับให้เรียนตอบมานะครับ หวังว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับ ก็จะมีความรู้ความเข้าใจ และก็สามารถตอบคำถามให้กับคุณครูได้ในเรื่องของแผนผังแผนที่และก็ภาพถ่ายนะครับ ภาพถ่ายทาง ของชุมชนนั่นเองนะครับ วันนี้คุณครูก็ ไว้แค่นี้นะครับ หวังว่านักเรียนทุกคนนะครับ ศึกษานะครับ แล้วก็สามารถตอบคำถามจากกิจกรรมใบงานที่ครูให้ทำในตอนนี้ได้อย่างถูกต้องนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ